ดูดวงชาวราศีสิงห์ พ้นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ดวงจะเกิดอะไรบ้าง ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ถ้าเรารู้ดวงชะตาเราก็ได้เปรียบ ครับผมดวงชะตานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านได้ฮึกเหิมได้มีอำนาจได้บารมีได้วาสนา แต่ดวงนี้ต้องรู้จักคุณคน ถึงจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบให้ไต่ตองให้รอบคอบอย่าใช้ชีวิตอย่างล้อเล่น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ผลวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ตั้งแต่วันนี้ดวงชะตาของท่านจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผัน การพัฒนาอย่างตั้งมั่นให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม สังเกตในโชคชะตานะผมมีขึ้นมีลงมีซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา เทพเทวดาเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามา พลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งโชคลาภ เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่น ท้องฟ้าสีคราม The Star ส่องแสง The Star นำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่าน การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะมีอำนาจบุญบารมีวาสนาการส่งมอบถ้วยทอง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นตกตำแหน่ง Justice ให้ท่านทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มตกตำแหน่ง The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น แฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาในช่วงชะตาแห่งความลำบากนั่นแหละจะทำให้ท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกร เพื่อนฝูงคบได้แต่จะจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัว ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นเทวดาประจำตัวแต่ละคนมีเพราะฉะนั้นชีวิตก็แตกต่างกันไป มีดดาบปักตรงกลางใจดวงชะตานี้อาจจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าปักลงมาตรงกลางหัวใจเขาเรียกว่าอกหักรักคุด รักใครมากๆไม่ได้อย่าไปจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นชาวราศีสิงห์เด็ดขาดเอาจริงเอาจัง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียนดวงชะตานี้จะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน Judgment ตกตำแหน่งในดวงชะตาท่านควรที่จะต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย นะผมโชคชะตาของท่านให้ท่านระแวดระวังเป็นพิเศษของชาวราศีสิงห์ นะผมชาวราศีสิงห์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Sticker นะครับผม ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้รับท้ายคลิปรับฟังคำทำนายของชาวราศีสิงห์ต่อนะครับ รับชาวราศีสิงห์ดวงอะไรดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตา ราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เปรียบเสมือนการเปิดม่านของเวทีใหญ่ที่คุณได้รอคอยมานาน พลังแห่งความเป็นผู้นำและความมั่นใจที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะเปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ ดวงดาวส่องแสงมาบอกเล่าเรื่องราวของความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง แต่ก็มาพร้อมกับบทเรียนสำคัญที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นอีกขั้น จินตนาการว่าคุณเปรียบเสมือนราชสีห์ที่กำลังเดินทางผ่านป่าใหญ่แห่งโอกาส ในเดือนนี้คุณจะพบทั้งลู่ทางที่ราบรื่น และเส้นทางที่ท้าทาย แต่ด้วยธรรมชาติของสิ่งที่ไม่เคยย่อท้อ คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้ด้วยความกล้าหาญและปัญญา ด้านการงาน เวทีแห่งการเปล่งประกาย เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณจะเหมือนการแสดงละครบนเวทีใหญ่ที่คุณได้รับบทเป็นตัวเอกที่ทุกคนจับตามอง ความสามารถในการเป็นผู้นำและการสื่อสารที่มีเสน่ห์ของคุณจะทำให้เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามองคุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม หากคุณทำงานเป็นพนักงานอาจได้รับมอบหมายโครงการใหม่ที่มีความสำคัญสูงซึ่งเป็นโอกาสทองในการแสดงความสามารถของคุณ ตอนแรกอาจรู้สึกกดดัน เพราะความรับผิดชอบที่หนักขึ้น แต่เมื่อคุณเริ่มลงมือทำ จะพบว่าความมั่นใจและพลังสร้างสรรค์ของคุณไหลออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ เดือนนี้เปรียบเสมือนการได้รับแสงสปอตไลท์ส่องมายังตัวคุณ ลูกค้าใหม่อาจเข้ามาติดต่อมากกว่าปกติ และโอกาสในการขยายธุรกิจก็จะเปิดออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม ต้องระวังอย่าให้ความหลงไหลในความสำเร็จทำให้ละเลยรายละเอียดสำคัญ เช่นตัวอย่าง หากคุณทำงานด้านการตลาด อาจได้รับโอกาสนำเสนอแคมเปญใหม่ต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง ตอนแรกอาจรู้สึกกดดัน เพราะความรับผิดชอบที่หนักขึ้น แต่เมื่อคุณเริ่มลงมือทำ จะพบว่าความมั่นใจและพลังสร้างสรรค์ของคุณไหลออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตาม มีช่วงเวลาในเดือนนี้ที่คุณอาจรู้สึกว่าความภาคภูมิใจในตัวเองสูงเกินไป จนอาจมองข้ามความเห็นของผู้อื่น สิ่งนี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะฟังและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดีขึ้นครับ ด้านการเงิน ความมั่งคั่งที่มาพร้อมภูมิปัญญา เรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เปรียบเสมือนการเล่นเกมกลยุทธ์ที่ต้องใช้ทั้งความเฉลียวฉลาดและการควบคุมอารมณ์ ทรัพย์สินของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องเผชิญกับการทดสอบในเรื่องของการจัดการเงินอย่างมีสติ รายได้หลักของคุณมีโอกาสเพิ่มขึ้นจากผลงานที่โดดเด่นในด้านการงาน อาจได้รับโบนัสพิเศษ หรือมีโอกาสหารายได้เสริมจากความสามารถพิเศษที่คุณมี เช่น หากคุณเก่งด้านการออกแบบ อาจมีคุณมาจ้างทำงานฟรีแลนซ์เพิ่มเติม หรือหากคุณมีความรู้เฉพาะด้าน ก็อาจได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรหรือที่ปรึกษา อย่างไรก็ตาม ธรรมชาติของสิงห์ที่ชอบความหรูหราและการอวดโฉม อาจทำให้คุณมีแนวโน้มใช้จ่ายเงิน เพื่อซื้อของแพงๆที่อาจไม่จำเป็น เช่น เสื้อผ้าแบรนด์เนม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ที่สุด หรือการออกไปรับประทานอาหารที่ร้านหรูๆเป็นต้น ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น คุณอาจได้รับเงินเดือนพิเศษหรือโบนัสที่ไม่ได้คาดหวัง แต่แทนที่จะนำเงินส่วนนี้ไปออม คุณกลับตัดสินใจซื้อนาฬิกาหรูหรือเครื่องประดับราคาแพง เพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเอง แม้ว่าการให้รางวัลตัวเองเป็นเรื่องดี แต่ควรทำด้วยความพอประมาณ การลงทุนในเดือนนี้ควรมีความระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เช่นการเล่นหุ้นแบบเสี่ยงๆ หรือการลงทุนในคริปโตเคอเรนซี ความมั่นใจสูงของคุณอาจทำให้มองข้ามความเสี่ยงที่แท้จริง สิ่งที่ควรทำคือการวางแผนการเงินระยะยาว แบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ เช่นส่วนสำหรับใช้จ่ายประจำ ส่วนสำหรับออม ส่วนสำหรับการลงทุน และส่วนสำหรับความบันเทิง การมีแผนการเงินที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณใช้เงินอย่างมีสติมากขึ้นครับ ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจ สำหรับคนโสด เอาตรงๆนะฮะ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ เปรียบเสมือนการเปิดเขียนบทกวีรักบทใหม่บนหน้ากระดาษขาว เสน่ห์และความมั่นใจของคุณจะดึงดูดความสนใจจากหลายคนทำให้คุณมีตัวเลือกในเรื่องความรักมากกว่าที่เคยเลย เสน่ห์ตามธรรมชาติของสิงห์จะเปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ คุณอาจพบว่าตัวเองเป็นจุดสนใจในงานปาร์ตี้ หรือการรวมตัวของเพื่อนๆ คนรอบข้างจะรู้สึกถึงพลังบวก และความอบอุ่นที่เปล่งออกมาจากคุณทำให้หลายคนอยากจะเข้ามารู้จักใกล้ชิดมากขึ้น อาจมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจจากหลากหลายสถานการณ์ เช่น ที่ทำงานในงานสังสรรค์ของเพื่อน หรือแม้กระทั่งในการเดินทางระยะสั้นก็มีนะครับ บุคคลที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เช่นเดียวกับคุณ หรืออาจมีความสามารถเฉพาะด้านที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจก็มี เช่นนะครับ ยกตัวอย่าง คุณอาจเป็นงานแสดงศิลปะ และพบกับศิลปินหนุ่มที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีทัศนคติต่อชีวิตที่น่าสนใจ หรืออาจพบกับเพื่อนใหม่ในคอร์สเรียนที่คุณเพิ่งเริ่มเรียน ที่มีความรู้และประสบการณ์ที่แตกต่างจากคุณ อย่างไรก็ตาม ความต้องการที่จะเป็นจุดสังเกต อาจทำให้คุณแสดงตัวมากเกินไปในบางครั้ง จนอาจทำให้คนที่แท้จริงใส่ใจคุณ รู้สึกว่าคุณให้ความสนใจกับหลายคนมากเกินไป การเรียนรู้ที่จะแสดงความสนใจอย่างจริงใจ และจริงจังกับคนคนเดียว จะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ช่วงกลางเดือนอาจเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หากคุณพบคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง อย่าลังเลที่จะเปิดใจให้โอกาสแก่ความรักครั้งใหม่ แต่ก็อย่าลืมว่าต้องใช้เหตุผลไปพร้อมกับอารมณ์ด้วยนะครับ สำหรับคนมีคู่ การเติมสีสันใหม่ให้ความรัก เยี่ยมอยู่แล้วครับสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่รักแล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการนำภาพวาดเก่าที่สวยงามมาเติมสีสันใหม่ให้ดูสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับพลังใหม่ที่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขร่วมกัน คุณอาจรู้สึกอยากจะแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่รักมากกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ พาไปทานอาหารที่ร้านโปรด หรือแม้แต่วางแผนเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน การเอาใจใส่และความโรแมนติกของคุณ จะทำให้คู่รักรู้สึกถึงความรักที่อบอุ่น อย่างไรก็ตาม ธรรมชาติของสิงห์ที่ชอบเป็นจุดสังเกต อาจมีความเข้าใจผิดกับคู่รักในบางครั้ง โดยเฉพาะเมื่อคุณได้รับความสนใจจากคนอื่น และแสดงออกอย่างเปิดเผย คู่รักอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจหรือหวงเหือง ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นนะครับ คุณอาจไปงานปาร์ตี้บริษัท และเป็นจุดสังเกตของเพื่อนร่วมงาน มีการแชทและหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่คู่รักที่มาด้วยกันอาจรู้สึกถูกละเลย หรือเห็นว่าคุณให้ความสนใจกับคนอื่นมากเกินไป สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และให้ความมั่นใจแก่คู่รักทำให้เขาหรือเธอรู้ว่า ไม่ว่าจะมีใครมาสนใจคุณมากแค่ไหน คนที่คุณรักและใส่ใจจริงๆ คือเธอเขาเท่านั้น การวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันที่ทั้งสองคนชอบ จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เช่น ไปดูคอนเสิร์ต การลองเรียนท่าเต้นรำคู่ หรือการทำอาหารร่วมกัน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยสร้างความทรงจำดีๆ และทำให้ทั้งสองรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น สำหรับคู่รักที่คบกันมานาน เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น การหมั้น การแต่งงาน หรือการย้ายไปอยู่ด้วยกัน ความมั่นใจและความชัดเจนในความรู้สึกของคุณ จะช่วยให้การตัดสินใจเหล่านี้เป็นไปอย่างราบรื่นก้มเกินไป บทสรุป การเดินทางของราชสีห์ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาของการเติบโตและการเปล่งประกาย ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ความสำเร็จจะมาถึงผ่านการใช้ความสามารถและเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติของคุณ แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมอีโก้ และการแสดงออกให้เหมาะสม จำไว้ว่าความเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การครอบงำหรือเป็นจุดสังเกตเสมอไป แต่อยู่ที่การเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง และการสร้างความสุขร่วมกัน เมื่อคุณสามารถสมดุลระหว่างความมั่นใจในตัวเอง กับการเปิดใจรับฟังผู้อื่นได้แล้ว นั่นแหละครับจะเป็นเวลาที่ราชสีห์ในตัวคุณ เปล่งประกายได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเลย
ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ถือเป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ราวกับว่าจักรวาลกำลังปลุกเร้า ให้คุณได้แสดงออกถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริงในตัวคุณ ดวงดาวต่างส่องแสงมาบรรจบกันในช่วงนี้ เสมือนกับการเปิดม่านแสดงใหม่ ที่คุณจะได้เป็นตัวเอกในเวทีชีวิตของตัวเอง ลักษณะโดยรวมของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญแต่ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนไหวและรอบคอบมากกว่าเดิมคล้ายกับราชสีห์ที่กำลังเฝ้าดูดินแดนของตนอย่างระมัดระวังแต่ก็พร้อมที่จะออกล่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพลังงานภายในตัวคุณจะเป็นเหมือนไฟที่ลุกโชนอย่างแรงกล้าแต่ก็ควบคุมได้ดีทำให้คุณสามารถใช้ความร้อนแรงนี้ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิต ด้านการงานการผงาดขึ้นสู่จุดสูงสุด ในด้านการงานเดือนนี้เปรียบเสมือนกับการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำทีมใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามพลังงานแห่งความเป็นผู้นำที่มีอยู่ในตัวคุณจะเริ่มส่องประกายออกมาให้คนรอบข้างได้เห็นเหมือนกับนักแสดงนำที่ก้าวขึ้นไปบนเวทีและทำให้ผู้ชมทั้งหลายต้องจับตามอง หากคุณเป็นพนักงานทั่วไปเดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการเสนอไอเดียใหม่ๆหรือโปรเจกต์ที่คุณคิดมานานแล้ว ผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นศักยภาพในตัวคุณมากขึ้น และอาจได้รับมอบหมายงานที่สำคัญกว่าเดิมตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในแผนกการตลาดคุณอาจได้รับโอกาสนำเสนอแคมเปญใหม่ต่อลูกค้าใหญ่หรือหากคุณเป็นครูคุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าโครงการพิเศษของโรงเรียน สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้จะเป็นช่วงแห่งการขยายตัวอย่างก้าวกระโดดลูกค้าใหม่จะเข้ามาหาคุณราวกับน้ำหลากใหญ่และโอกาสในการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆจะเกิดขึ้นมากมาย แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องเลือกอย่างรอบคอบเพราะไม่ใช่ทุกโอกาสที่จะเหมาะสมกับทิศทางที่คุณต้องการ อย่างไรก็ตามความสำเร็จในเดือนนี้จะมาพร้อมกับความท้าทายคุณอาจจะต้องเผชิญกับแรงกดดันจากความคาดหวังที่สูงขึ้นทั้งจากตัวคุณเองและคนรอบข้างเหมือนกับนักกีฬาที่กำลังแข่งขันในรายการใหญ่ความกดดันนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเครียดบ้างแต่ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองได้มากขึ้น คำแนะนำสำคัญคืออย่าลืมที่จะแบ่งปันความสำเร็จกับทีมงานเพราะการเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้หมายถึงการยืนอยู่บนยอดเขาลำพังแต่คือการยกระดับคนรอบข้างให้ขึ้นมาด้วยกันความใจกว้างและการให้เครดิตคนอื่นจะทำให้คุณได้รับความเคารพและการสนับสนุนมากขึ้น ด้านการเงินทองคำที่ส่องแสงระยิบระยับ เรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เปรียบเสมือนกับการค้นพบเหมืองทองใหม่ในดินแดนของตัวเองรายได้หลักของคุณจะมีเสถียรภาพที่ดีและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโบนัสพิเศษจากการทำงานการขายสินค้าหรือบริการได้ดีกว่าที่คาดหวังไว้ หรือแม้แต่การได้รับเงินคืนจากการลงทุนเก่าที่เคยลืมไปแล้ว หากคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดาวดวงโชคลาภส่องแสงมาอย่างคุณการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนที่คุณเลือกไว้อาจให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจแต่ควรระวังอย่าให้ความมั่นใจเกินไกวไกวทำให้เสี่ยงมากเกินควายควรเหมือนกับนักพนันที่ชนะเรื่อยๆแล้วเริ่มเดิมพันมากขึ้นในที่สุดอาจสูญเสียไปหมด ด้านรายจ่าย คุณอาจมีความต้องการซื้อของใหม่ๆมากขึ้น โดยเฉพาะสิ่งของที่แสดงถึงสถานะหรือความสำเร็จ เช่น เสื้อผ้าแบรนด์เนม รถยนต์รุ่นใหม่ หรือแกดเจ็ตล่าสุด ซึ่งเป็นเรื่องปกติของชาวราศีสิงห์ที่ชอบความหรูหรา และต้องการให้คนอื่นเห็นถึงความสำเร็จ แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักสมดุลระหว่างการใช้จ่ายเพื่อความสุขกับการออมเพื่ออนาคต โอกาสในการหารายได้เสริมก็เพิ่มมากขึ้น อาจเป็นการได้รับเสนองานพิเศษจากเพื่อน หรือคนรู้จัก การขายของออนไลน์ หรือการใช้ทักษะพิเศษที่คุณมีในการสร้างรายได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนที่ถ่ายรูปเก่ง อาจมีคนขอให้ไปถ่ายรูปงานแต่งงานหรืองานเลี้ยง หรือหากคุณปรุงอาหารเก่ง ก็อาจเริ่มขายอาหารโฮมเมดได้ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการให้เงินกู้ยืมให้กับคนอื่น เพราะในช่วงนี้คุณอาจมีจิตใจใจกว้างเกินไป และอาจโดนคนไม่สู้ถ่วยเอาเปรียบ การปฏิเสธการให้เงินกู้ยืม ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนใจแคบนะ แต่คือการดูแลตัวเองให้ดี ด้านความรัก บทเพลงรักที่ไพเราะ เรื่องความรักในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เปรียบเสมือนกับได้ฟังเพลงรักที่ไพเราะจับใจ ทั้งคนโสดและมีคู่จะได้สัมผัสกับความหวานหอมของความรักในแบบที่แตกต่างกัน สำหรับคนโสด การเปิดใจรับความรักใหม่ หากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการพบกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น โอกาสในการพบรักแท้จะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในที่ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน อาจเป็นที่ทำงาน คาเฟ่ที่คุณเพิ่งไปใหม่ งานเลี้ยงของเพื่อน หรือแม้แต่ในแอปพลิเคชันหาคู่ที่คุณเพิ่งลงทะเบียนใหม่ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบที่ไม่ธรรมดา อาจเป็นคนที่มีความสำเร็จในการงาน มีความมั่นใจในตนเอง และสำคัญที่สุดคือเป็นคนที่เข้าใจและชื่นชมในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ความรักที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่แบบหวานชื่นแบบละคร หรือภาพยนตร์ แต่จะเป็นความรักที่มีความลึกซึ้งและยั่งยืน อย่างไรก็ตามคุณต้องระวังอย่าให้ความคาดหวังสูงเกินไป เพราะความรักที่แท้จริงต้องใช้เวลาในการเติบโต เหมือนกับต้นไม้ที่ต้องรดน้ำและดูแลอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ดอกไผ่ที่บานเพียงชั่วคราวแล้วเหี่ยวแห้งไป การใจร้อนหรือการบีบบังคับให้ความสัมพันธ์พัฒนาเร็วเกินไป อาจทำให้สูญเสียโอกาสดีๆ ไปได้ สำหรับคนโสดที่เพิ่งผ่านการเลิกรากับคนเก่ามา เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเยียวยาและเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์เก่า และเตรียมพร้อมสำหรับความรักที่ดีกว่า สำหรับคนมีคู่ การเสริมสร้างความผูกพัน หากคุณมีคู่รักหรือคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเสริมสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่เคยประสบปัญหาจะค่อยๆดีขึ้น และคู่ที่เข้าใจกันดีอยู่แล้ว จะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น เหมือนกับได้นั่งฟังดนตรีคลาสสิกในคอนเสิร์ตพิเศษ ที่ทำให้รู้สึกถึงความงามและความลึกซึ้งที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในช่วงนี้คุณและคู่ของคุณอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน เช่น การเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆร่วมกัน หรือการวางแผนอนาคตที่ยิ่งใหญ่ขึ้น กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีสีสันมากขึ้น และสร้างความทรงจำดีๆ ที่จะเก็บไว้ได้นาน อย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายเล็กน้อยในเรื่องการสื่อสาร เพราะในช่วงนี้คุณอาจมีความมั่นใจในตนเองสูงขึ้น และบางครั้งอาจดูเหมือนกำลังสั่งการมากกว่าการปรึกษาหารือ ความเป็นผู้นำที่เพิ่มมากขึ้นในด้านการงาน อาจทำให้คุณนำบุคลิกนี้มาใช้ในชีวิตส่วนตัวด้วย ซึ่งอาจทำให้คู่ของคุณรู้สึกอึดอัด สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักแยกแยะระหว่างการเป็นผู้นำในที่ทำงานกับการเป็นคู่รักที่เท่าเทียมกัน ในความสัมพันธ์รักใคร่ ความอ่อนน้อมและการรับฟังมีความสำคัญมากกว่าการใช้อำนาจ การแสดงความอ่อนไหวและยอมรับความผิดพลาดของตนเอง จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะแต่งงาน หรือย้ายไปอยู่ด้วยกัน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการหารือเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง ดวงดาวส่งแสงให้เห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้น และการตัดสินใจที่ทำในช่วงนี้มักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี บทสรุปคือการเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เปรียบเสมือนกับการได้รับมงกุฎแห่งชัยชนะ ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ดวงดาวต่างเรียงตัวกันเป็นแนวเดียว เพื่อส่งเสริมให้คุณได้เปล่งประกายในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ความสำเร็จที่จะมาถึงในเดือนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากความพยายามและการเตรียมพร้อมที่คุณได้สะสมมา เหมือนกันนักแสดงที่ได้ฝึกซ้อมมานาน จนในที่สุดก็ได้ขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ และได้รับเสียงปรบมือที่กึ่งเอินจากผู้ชม อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การยืนอยู่บนยอดเขาลำพัง แต่อยู่ที่การยกระดับคนรอบข้างให้ขึ้นมาด้วยกัน การแบ่งปันความสำเร็จ การให้กำลังใจคนอื่น และการใช้อิทธิพลที่เพิ่มมากขึ้นในทางที่สร้างสรรค์จะทำให้คุณได้รับความเคารพและความรักจากคนรอบข้างอย่างแท้จริง จงเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ แต่อย่าลืมมองย้อนกลับไปดูรอยเท้าที่คุณเดินมา และเตรียมพร้อมที่จะให้มือช่วยเหลือคนที่กำลังเดินตามมาด้วย เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชาวราศีสิงห์กลายเป็นราชาหรือราชินีที่แท้จริงในใจของผู้คนครับ